เมื่อผลประโยชน์ไม่ลงตัว กลุ่มผู้ชุมนุมชาวเขมร มวลชนที่จะเกณฑ์กันไปเนี่ยครับ ก็เกิดการทะเลาะวิวาทชกต่อยกันขึ้นนะครับผม แน่นอนแล้วครับ ผลประโยชน์ไม่ลงตัว กลุ่มหนึ่งได้เท่าหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งได้ไม่เท่ากัน อีกกลุ่มที่ได้น้อยก็ไม่อยากไป ที่กลุ่มที่ไปก็โดนหาว่าโดนเอาเปรียบ ก็มาซัดกันโนเนียครับผม ก่อนที่จะไปบ้านหนองยาแก้ว ไปชุมนุมประท้วงนะครับผม ก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะ การประกาศกฎอัยการศึกทำให้เขมรหลายคนก็กลัวนะครับ กลัวถูกดำเนินคดีนะฮะ ก็รู้แล้วกฎหมายไทยเป็นยังไง เมื่อไหร่ที่ลุกล้ำอธิปไตยไทยก็โดน วันนี้พวกเขาเหล่านี้ก็เลยมาพูดคุยกันแล้วตกลงกันไม่ได้ ซัดกันก่อนครับ ก็เกี่ยงกันไปกันมา ข้าไปเองไม่ไป เองอยู่เองได้ ฉันได้น้อยเธอได้มาก ก็ซัดกันเลย นี่คือวิถีชีวิตของกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงแบบเกณฑ์กันไปแบบจ้างกันไปนะครับ เพราะไม่ได้ไปด้วยใจ เพราะรู้ดีว่าตรงนั้นไม่ใช่ที่ของเขมรนะครับ รู้ดีแต่อยากได้เฉยๆ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีกฎหมายที่บังคับเนาะให้ผู้กระทำความผิดนั้นรับโทษได้ หรือ หรือมีข้อกฎหมายที่ประกาศใช้ แล้วสามารถบังคับใช้อย่างเคร่งครัดได้ กลุ่มคนเหล่านี้ก็ย่อมกลัวเหมือนกันแล้วครับ เพราะว่าการลงโทษเป็นผู้ต้องหาเป็นผู้ต้องขังอะไรก็แล้วแต่ จะต้องมาดำเนินคดีฝั่งไทย ไม่ได้ดำเนินคดีฝั่งกัมพูชานะครับ ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายไทยเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้มันก็เกิดเกี่ยงกัน แล้วก็เถียงกันในเรื่องผลประโยชน์ที่ได้รับมานะครับ บางกลุ่มก็ได้น้อย บางกลุ่มก็ได้เยอะ กลุ่มน้อยก็อยากไป กลุ่มได้เยอะไปกลับมาไม่พอใจ ทำไมได้ตังค์แล้วไม่ยอมไปอะไรเงี้ย มันก็เกิดการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้น มันเป็นสำนึกที่ มันไม่ใช่รักแผ่นดินนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ของตัวเองอะทุกคน มันเลยมันเกิดสิ่งเหล่านี้ได้ เราเห็นได้ตามตามข้างถนนเขาไหม การที่พวกเขาไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ พวกเขาจะทิ้งร่องรอยของขยะเกลื่อนถนนนะฮะ และก็ตามพื้นที่ต่างๆ ความมีระเบียบวินัยเขาไม่มีอยู่แล้ว มันต่างจากประเทศไทยนะ การต่อแถว การรอคิวอย่างนี้ก็ไม่มี ทีนี้การดูแลความสะอาดอย่างนี้ก็ไม่มี เพราะว่ามันติดกินแล้วโยน กินแล้วโยน ใช้แล้วทิ้ง ไม่เหมือนประเทศไทย กินปุ๊บแล้ว ถ้าไม่มีถังขยะก็ถือก่อน เก็บมาก่อน ไม่มีการโยนทิ้งจะทิ้งทันทีต้องหาถังขยะ และมีการดูแลเก็บกวาดทำความสะอาด ตรงจุดที่ไปใช้ พื้นที่แต่พวกเขาไม่ไม่ใช่อะ ทิ้งมั่วซั่ว นิสัยใจคอก็เหมือนกัน มันมั่วซั่วคือการที่ไม่ใช่สำนึกในบ้านเกิดเนาะมันไม่ใช่บ้านตัวเองอะ พวกเขาจะเสียสละขนาดไหนพวกเขาก็คิดดิ เต็มที่ถ้าเกิดมาตรงนั้นถ้าถ้าไทยยอมแล้วได้โอเคก็ว่าอีกอย่างได้ที่ได้อะไรไปอาจจะถูกแบ่งปันให้อะไรเงี้ย นะถ้าเกิดว่าไทยยอมให้พวกเขาอาจจะมาแบ่งกับพวกที่ไปชุมนุมหรือก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ก็ได้อาจจะได้เงินมาทดแทนก็ได้แต่เนี้ย รู้แล้ว สู้ไปก็ไม่ได้เพราะไม่ใช่ของเรา สู้ไปเถียงกันไปทะเลาะไป เผลอๆไปทำความผิดในประเทศไทยอธิปไตยของไทยโดนติดคุกหัวโต ก็ไม่อยากจะไปกันแหละ เพราะไม่อยากไปเกิดอะไรขึ้น กลุ่มที่เยอะมันก็อยากไปมันได้เยอะ ใช่ไหมมันก็อยากไปแต่ไปแค่กลุ่มนั้นไม่อยากไปกลุ่มนั้นก็ได้อยู่ทำไมไม่ไปอะไรเงี้ย นะ ก็เลย เกิดการไม่พอใจกัน ก็จัดกันเลยทีนี้ชกต่อยกันเลย มันก็แสดงให้เห็นแล้วใช่ไหมครับทุกคนในความสามัคคีเนี่ยมันไม่ได้มีหรอก นะ มันมันไม่ได้มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาทำอยู่ทุกวันนี้เป็นแค่การสร้างสถานการณ์ เพื่ออยากได้ภาพอยากได้วิดีโอ เอาไปฟ้องอยากให้สถานการณ์มันดูออกรุนแรง นะครับ เห็นไหมพวกเขาจัดเด็ก จัดคนแก่จัดพระ มานะครับ เพื่อที่จะได้สถานการณ์นั้นเอาไปฟ้องนานาชาติ ให้เขาเนี่ยมาพูดมาไกลเกลี่ย คือเด็กไม่รู้จักโตอ่ะ เนาะร้องไห้งอแง รังแกคนอื่นแต่ร้องไห้เองอะไรเงี้ย แล้วก็ฟ้องว่าคนอื่นรังแก มันเป็นอยู่อย่างเงี้ย สังเกตพระไหมพระไปทำไมจริงๆแล้วมันใช่กิจของสงฆ์ไหม มันใช่หน้าที่หรือเปล่า ประเทศไทยไม่เห็นจะมีเลยเนาะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่คุณไปยุ่งทางโลกเนี่ย คุณก็ มันเหมือนกับขาดจากการเป็นพระแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นการไปยุ่งเกี่ยวแบบนี้ มันก็ไม่มีศีลอะไรที่ต้องไม่มีความเคารพนับถือจาก สาธุชนแล้วเนาะจากญาติโยมละ แต่ มันอาจจะไม่ใช่พระอย่างที่ผมบอกที่ไป เป็นเป็นฆราวาสใส่ผ้าเหลืองหรือเป็นทหารที่มาโกนผมโกนคิ้วแล้วก็ใส่ผ้าเหลือง แล้วก็มาทำท่าเป็นประท้วงนะครับ พระอะไรจะบึกบึนซะขนาดนั้นนะจะวิ่งแบบโอ้โห จวดจ้าดขนาดนั้นไม่ใช่แน่คือพระต้องมีสำรวมกิริยาวาจาใจ พระจะไม่ได้แบบว่าพูดจาโหวกเวกโวยวายนะ คือตามหลัก พุทธศาสนานะ ถ้าแบบเนี้ยเขาไม่เรียกพระ เนาะ ก็บอกแล้วฆราวาสใส่ผ้าเหลือง ทหารแปลงกายปลอมตัวเป็นพระ นะครับ และมวลชนของพวกเขาเห็นมันมันถึงไม่ได้มีความสามัคคีอะไรกัน มันถึงไม่ได้มีความผูกมัดอะไรผูกพันอะไรกับแผ่นดินตรงนั้น มันไม่ใช่ของเขา เนาะแล้ว คนเหล่านั้นเกณฑ์มาจากที่อื่นไม่ใช่คนในพื้นที่อีกต่างหาก นะ ถ้าคนที่เคยอยู่ตรงนั้นแล้ว เขามา มาประท้วง มันก็อาจจะมีความผูกพันเคยได้อยู่อะไรเงี้ย นะต่อให้รู้ว่านั่นเป็นแผ่นดินไทยก็เถอะแต่ว่ามันยังมีความผูกพันแต่กลุ่มคนที่มาจากที่อื่นอ่ะจ้างมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะทุกคน จ้างมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไรก็แล้วแต่ผลประโยชน์มันลงตัวคนอยู่ใกล้อาจจะจ้างน้อยหน่อยคนอยู่ใกล้จ้างเยอะ มันได้เยอะก็อยากไปคนอยู่ใกล้ได้น้อยก็ไม่อยากไปมันไม่คุ้มถ้ากฎหมายไทยลงโทษ เสียเวลาเวลาทำมาหากินอีก เผลอๆโดนแบล็คลิสต์ทางชีวิตไม่มีโอกาสมาประเทศไทยเมื่อไหร่เขาเปิดประตูหากันปุ๊บ ก็เดินทางมาก็เดินทางมาไม่ได้ เพราะรู้อยู่แล้วถ้าอยากดูความเจริญความศรีวิไลอยากมีเงินมีทอง อยากได้ทรัพย์สินที่มันมีละมีมูลค่าราคาก็ต้องข้ามมาหาเงินที่นี่จึงจะได้เยอะ ได้มาก อยู่ในบ้านตัวเอง ได้ไม่ได้แต่ไม่ได้น้อย ที่ประกาศกันบอกสามร้อย สามร้อยห้าสิบอันนั้นขี้โม้ ตัวจริงมันแค่ร้อยแปดสิบ สองร้อยยี่สิบเยอะสุดแล้ว นะ เพราะฉะนั้นคนที่ไปก็เห็นไหมตะเกียกตะกายกันหลบหนีเข้าเมืองกันมาจับกัน วันเว้นวันวันไม่เว้นวันอะทุกทุกวันนะ ไม่หวัดไม่ไหว นะ กลุ่มคนเหล่านี้ไอ้ วัยรุ่นเหล่านี้เหมือนกันเลยเขาก็มาทำงานที่ประเทศไทยเหมือนกัน นะเขามาประท้วงเอาเงินเขาอยากได้เงินเขาไม่มีงาน ถ้าได้เงินเขาก็อ่ะกลับไป เลี้ยงชีพได้บ้างเป็น วันสองวันสามวันนะ ได้ค่าจ้างตรงนี้แต่ว่ามันน้อยเกินก็ไม่คุ้มกับ ความเสี่ยงเขาก็ไม่มามันถึงเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นชกต่อยกันขึ้นแบบนี้ครับทุกคน คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับทุกคน ทุกคนคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดความเห็นใต้คอมเมนต์ได้เลยครับทุกคน คลิปวิดีโอนี้บอกจะลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม